สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
The Elderly.
พื้นที่เล็กๆ ที่อบอุ่นสำหรับหัวใจที่กำลังเติบโตไปพร้อมกับวัย วันนี้ดิฉันแนนซี่ เราจะพูดคุยกันเรื่องราวดีๆ ของชีวิตหลังวัยทำงาน ทั้งสุขภาพ กำลังใจ ความรัก ไลฟ์สไตล์ และมุมมองใหม่ๆ ที่จะช่วยให้ทุกวันของคุณเต็มไปด้วยความหมายและรอยยิ้ม ขอบคุณที่มาร่วมเดินทางด้วยกันนะคะ ไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
Your touch once lit
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องที่สำคัญมากๆ เรื่องหนึ่งในชีวิตของผู้สูงวัยค่ะ นั่นก็คือเรื่องความรักและความสัมพันธ์ ใช่ค่ะ ความรักไม่เคยมีวันหมดอายุ ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ ความต้องการความรักและการเชื่อมต่อกับคนที่เรารักยังคงสำคัญเสมอ หลายคนอาจคิดว่าเมื่อเข้าสู่วัยเกษียณ ความรักก็อาจจะเปลี่ยนไป หรือบางคนอาจคิดว่าไม่สำคัญเท่าตอนหนุ่มสาว แต่จริงๆ แล้ว ในวัยนี้กลับเป็นช่วงเวลาที่เราต้องการความใกล้ชิด และความเข้าใจมากขึ้นด้วยซ้ำ ดิฉันเคยพูดคุยกับคุณลุงคุณป้าหลายคู่ ที่อยู่ด้วยกันมานานกว่า 40-50 ปี และสิ่งที่พวกเขาบอกตรงกันคือ ความรักในวัยนี้ลึกซึ้งกว่าแต่ก่อนมาก เพราะเราผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ท้าทายคือ การสื่อสารความรู้สึกนั้นอาจเปลี่ยนไปตามกาลเวลา เราคงเคยได้ยินเรื่องภาษารักหรือ โลฟ แลงเกวจ กันมาบ้างแล้วนะคะ แนวคิดนี้พัฒนาโดยดร.แกรี่ แชปแมน นักจิตวิทยาชื่อดัง ที่ค้นพบว่าคนเรามีวิธีการแสดง และรับความรักที่แตกต่างกัน ผลการศึกษาจากสถาบันครอบครัวแห่งชาติสหรัฐ พบว่าคู่สมรสที่เข้าใจภาษารักของกันและกัน มีระดับความพึงพอใจในชีวิตคู่สูงกว่าถึง 58% และในผู้สูงวัย การเข้าใจภาษารักของกันและกันยิ่งส่งผลต่อคุณภาพชีวิต และสุขภาพโดยรวม ภาษารักมีอยู่ 5 ประเภทด้วยกันค่ะ และวันนี้เราจะมาพูดถึงการปรับใช้กับคู่ชีวิตในวัยเกษียณกันนะคะ ประเภทแรก คำพูดแสดงความรักและชื่นชม
หรือ words of affirmation.
ในวัยสูงอายุ คำพูดที่ให้กำลังใจ และเห็นคุณค่ามีความหมายมากค่ะ เพราะหลายคนอาจรู้สึกว่าตนเองไม่มีประโยชน์เมื่อเกษียณ เคสที่น่ารักมากคือ คุณลุงสมชายที่ดิฉันรู้จัก จะเขียนโน้ตเล็กๆ แปะไว้ให้ภรรยาทุกเช้า แม้อยู่ด้วยกันมา 45 ปีแล้ว เขาบอกว่าผมไม่อยากให้เธอลืมว่าเธอยังคงสวย และสำคัญสำหรับผมเสมอ ลองปรับใช้ง่ายๆ คือการพูดขอบคุณเมื่อคู่ชีวิตทำอะไรให้ แสดงความชื่นชมในสิ่งที่คู่ชีวิตยังทำได้ดี หรือแม้แต่การเล่าความประทับใจจากความทรงจำเก่าๆ ที่มีร่วมกัน ประเภทที่ 2 การกระทำที่แสดงถึงความรัก
Acts of service.
ในวัยสูงอายุ การช่วยเหลือกันเรื่องกิจวัตรประจำวันกลายเป็นสิ่งสำคัญมากค่ะ โดยเฉพาะเมื่อสุขภาพไม่แข็งแรงเหมือนเดิม การศึกษาจากโรงพยาบาลผู้สูงอายุในเขตกรุงเทพ พบว่าผู้สูงอายุที่ได้รับการดูแลเอาใจใส่จากคู่ชีวิต มีอัตราการฟื้นตัวจากโรคเรื้อรังเร็วกว่าถึง 40% คุณป้าวัย 75 ปีท่านหนึ่งเล่าให้ฟังว่า สามีดิฉันจะช่วยนวดเท้าให้ทุกคืน เพราะรู้ว่าดิฉันปวดเข่า แค่นี้ก็รู้สึกอบอุ่นมากแล้วค่ะ แม้จะเป็นสิ่งเล็กๆ แต่การช่วยเหลือในสิ่งที่อีกฝ่ายทำไม่ค่อยได้ เช่นการช่วยหยิบของบนที่สูง การช่วยอ่านป้ายหรือฉลากยา หรือแม้แต่การเตรียมน้ำอุ่นไว้ให้ ล้วนสื่อถึงความรักได้ลึกซึ้งมากค่ะ ประเภทที่ 3 การให้ของขวัญหรือสัญลักษณ์แห่งความรัก
Receiving gifts.
ในวัยนี้ ของขวัญไม่จำเป็นต้องมีราคาแพง แต่ควรมีความหมาย งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยมหิดลพบว่า ของขวัญที่สื่อถึงความทรงจำมีค่ามากกว่าของขวัญราคาแพงสำหรับผู้สูงอายุ คุณลุงวัย 80 ปีคนหนึ่งเล่าว่า ผมเก็บดอกไม้แห้งจากสวนมาให้ภรรยาเสมอ เพราะตอนหนุ่มๆเราชอบเดินเล่นในสวนด้วยกัน แต่ตอนนี้เราเดินไกลไม่ไหวแล้ว มันเป็นสัญลักษณ์ว่าผมยังจำได้ ลองปรับใช้โดยการหาของขวัญเล็กๆน้อยๆ ที่เกี่ยวข้องกับความทรงจำที่ดี เช่นรูปถ่ายเก่าที่นำมาใส่กรอบใหม่ หนังสือเล่มโปรด หรือแม้แต่อาหารจานโปรดที่เคยชอบกินด้วยกัน ประเภทที่ 4 การใช้เวลาร่วมกันอย่างมีคุณภาพ หรือ Quality Time จากการสำรวจของสมาคมผู้สูงอายุไทย พบว่าผู้สูงอายุรู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้นเมื่ออายุมากขึ้น แม้จะอยู่ในบ้านเดียวกับคู่ชีวิต เพราะหลายคนต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างทำกิจกรรมของตัวเอง คุณป้าท่านหนึ่งบอกว่า สามีดิฉันชอบดูทีวีทั้งวัน ส่วนดิฉันอยู่อีกห้อง บางทีก็รู้สึกว่าเราเหมือนอยู่คนละโลกกัน การสร้างเวลาคุณภาพไม่จำเป็นต้องยาวนาน แต่ควรมีสมาธิอยู่กับปัจจุบัน ลองชวนกันทำกิจกรรมใหม่ๆ เช่นเรียนทำอาหารด้วยกัน เล่นเกมไพ่ หรือแม้แต่การนั่งจิบชาพร้อมพูดคุยกัน โดยไม่มีโทรศัพท์หรือทีวีมารบกวน ประเภทที่ 5 การสัมผัสร่างกาย
Physical touch.
หลายคนอาจเข้าใจผิดว่าในวัยสูงอายุ การสัมผัสร่างกายไม่สำคัญ แต่จริงๆ แล้วสำคัญมากค่ะ งานวิจัยจากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์พบว่า การสัมผัสร่างกายช่วยลดความเครียด และความวิตกกังวลในผู้สูงอายุได้ถึง 68% สามีดิฉันเป็นอัมพฤกษ์ซีกซ้าย แต่เราก็ยังจับมือกันเวลาดูทีวี คุณป้าวัย 72 ปีเล่าด้วยรอยยิ้ม มันทำให้รู้สึกเชื่อมโยงกัน แม้ว่าร่างกายเราจะไม่เหมือนเดิม ในวัยสูงอายุ การสัมผัสอาจปรับเปลี่ยนไปตามข้อจำกัดทางร่างกาย แต่การจับมือ การกอด การนวดไหล่เบาๆ หรือแม้แต่การลูบศีรษะ ล้วนเป็นการแสดงความรักที่ทรงพลังและจำเป็นค่ะ นอกจากการทำความเข้าใจภาษารักแล้ว มีเคล็ดลับที่จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคู่สูงวัยแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นค่ะ 1. การพูดคุยอย่างเปิดเผยและจริงใจ บางคู่อยู่ด้วยกันมานานจนคิดว่าอ่านใจกันได้ แต่ความต้องการเราอาจเปลี่ยนไปตามวัย อย่ากลัวที่จะบอกว่าเราต้องการอะไร 2. ยอมรับการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย โดยเฉพาะเรื่องความใกล้ชิดทางกาย ร่างกายของเราอาจจะเปลี่ยนไป แต่ความต้องการใกล้ชิดยังคงอยู่ เพียงแต่อาจต้องปรับเปลี่ยนวิธีการ 3. สร้างกิจวัตรใหม่ร่วมกัน หลังเกษียณ เรามีเวลามากขึ้น ลองหากิจกรรมที่ทำด้วยกันได้ ไม่ว่าจะเป็นการเดินเล่นยามเช้า การทำอาหารร่วมกัน หรือแม้แต่การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆด้วยกัน 4. ให้เวลาและพื้นที่ส่วนตัวแก่กันและกัน ถึงแม้จะอยู่ด้วยกันแทบทั้งวัน แต่ทุกคนก็ยังต้องการเวลาส่วนตัวค่ะ การให้อีกฝ่ายได้ทำในสิ่งที่ชอบโดยไม่มีเราอยู่ด้วยบ้าง ก็เป็นการแสดงความรักเช่นกัน 5. หมั่นสร้างความทรงจำใหม่ๆร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการออกไปเที่ยวในที่ใหม่ๆ การทดลองทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อน หรือแม้แต่การพูดคุยกับคนใหม่ๆด้วยกัน เพราะการสร้างความทรงจำใหม่ๆ จะช่วยให้ความสัมพันธ์ไม่ซ้ำซากจำเจค่ะ ความรักในวัยสูงอายุเป็นสิ่งที่งดงามและลึกซึ้งมากค่ะ มันไม่ใช่เพียงความรู้สึกแรกรัก แต่เป็นความรักที่ผ่านการทดสอบของเวลา ผ่านทั้งช่วงเวลาดีและร้าย การเข้าใจภาษารักของกันและกัน และปรับตัวตามการเปลี่ยนแปลงของชีวิต จะช่วยให้ความสัมพันธ์ยั่งยืนและมั่นคง แม้ในช่วงบั้นปลายของชีวิตค่ะ อย่าลืมว่า ไม่มีใครเข้าใจคู่ชีวิตของเราได้ดีเท่าตัวเราเอง และไม่มีใครสามารถมอบความรักให้เราได้มากเท่าคนที่เราใช้ชีวิตร่วมกันมานานหลายสิบปี ในฐานะผู้ที่ได้พูดคุยกับคู่สูงอายุมากมาย ดิฉันได้เห็นว่าความรักไม่เคยมีวันหมดอายุ แต่มันเติบโตและเปลี่ยนแปลงไป เหมือนกับตัวเรา และการที่เราเอาใจใส่กับการแสดงความรักผ่านภาษารักที่ถูกต้อง ก็เป็นเหมือนการรดน้ำพรวนดินให้ต้นไม้แห่งความรักนั้น เติบโตอย่างแข็งแรงต่อไปค่ะ
ก่อนจากกันในวันนี้ ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่ใช้เวลามาร่วมพูดคุย และแบ่งปันช่วงเวลาดีๆ ไปด้วยกันนะคะ
The sky once burned in shades of gold.
หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งแรง บันดาลใจ ที่จะเติมเต็มหัวใจ และช่วยให้ ชีวิตหลังวัยทำงานของเรานั้นอบอุ่นและมีคุณค่าในทุกๆวัน
Now it's gray and feeling cold.
อย่าลืมติดตามรายการ The Elderly เพราะทุกตอน
Whispers lost in the silent shout.
เราตั้งใจพูดจากใจเพื่อหัวใจของคุณค่ะแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจให้ดีนะคะ
That's how love begins to fade out.
สวัสดีค่ะ
Your touch once lit a thousand fires. Now it's empty of desires. A fleeting ghost we can't reroute. Love is just a slow fade out. Fade out like a song too low. Words we meant but now let go. A dream that turned to shadow doubt. Love is fade out, fade out, fade out. We danced beneath the moonlit tide. Now the waves just pull and divide. No melody, no soulful bout. Love's a quiet, sad fade out. Can we rewind the reel once more? Find the spark we had before. But silence fills the world with doubt. Love is just a slow fade out. Fade out like a song too low. Words we meant but now let go. A dream that turned to shadow doubt. Love is Out. Love is fade out.